สวัสดีครับ เราจะมาชมเหรียญที่มีจำนวนสร้างน้อยมากๆของวัตถุมงคลหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ เป็น เป็นเหรียญที่ปีลึกนะฮะสร้างน้อยมากๆ ก็คือสร้าง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสาม องค์ มีการสร้างเพียงเนื้อเดียวก็คือเนื้อฝาบาทนะครับ คือเหรียญรุ่นนี้นะครับหลวงปู่มหาศิลาเนี่ยท่านทำแจกในงานปลุกเสกสมเด็จ อกร่องชายจีวรนะครับนะ ท่านพูดไว้เองเลยนะครับว่า พระแจกเนี่ยรุ่นนี้ต่อไปจะหาละหายากนะจะเป็นเหรียญยอดนิยมที่อนาคตเนี่ยไกลมากๆ เพราะว่ามันมีแค่พันนิดๆเองนะครับ พี่น้องแล้ว เหรียญรุ่นนี้นะฮะ ถูกจัดสร้างถวายโดยดรอรุณทิพย์นะผู้สร้างเหรียญสร้างบารมีรุ่นสองนั่นเองนะฮะอันโด่งดัง หรือว่ารุ่นนิยมมากๆนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือเหรียญสร้างบารมี นี่คือเหรียญมหาบารมี จะดูสเกลแล้วก็รายละเอียดเนี่ย จะมีความ งดงามคล้ายๆกัน เหรียญรุ่นนี้นะฮะเป็นเหรียญ เพียงไม่กี่รุ่นที่เป็นเหรียญหน้าตรงโฟกัสที่รอยยิ้มหลวงปู่จะมีรอยยิ้มยิ้มเลยยิ้มแฉ่งเลยนะฮะนี่คือเป็นเหรียญไม่กี่รุ่นแล้วก็มีเหรียญที่มีขนาดมากนะครับ มีขนาดมากเลยทีเดียว ถ้าเทียบกับเหรียญเนื้อด้วง เหรียญนี้จะมีขนาดที่ใหญ่กว่านะครับ นี่เป็นเหรียญเนื้อฝาบาทเป็นหนึ่งใน หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสาม เหรียญบนพื้นพิภพนี้นะครับ นะ ก็ ค่อนข้างที่จะมีจำนวน น้อยนะฮะเหรียญนี้เป็น number เจ็ดห้าหนึ่งนะครับนะ ผมผมได้รับเหรียญนี้มาปุ๊บเนี่ย สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดนั้นก็ออกเลขนี้เลยนะครับ เป็นเรื่องที่ประหลาดใจเหมือนกันนะครับเป็นศรัทธาบารมีนี่ก็คือเหรียญตัวอย่างที่ท่านชมอยู่คือวัตถุมงคล แท้ๆ นะฮะ ในอนาคตอาจจะมีการลอกเลียนแบบกันเกิดขึ้นนะฮะนี่ก็คือหนึ่งในตัวอย่างเหรียญแท้ วัตถุมงคลแท้ของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับเป็นเหรียญยุคต้นเดี๋ยวเราจะมาชมรายละเอียดกันนะครับนะ สวยมากงดงามมากทีเดียวเนื้อฝาบาทผมแนะนำนะครับใครที่มีพระเครื่องอย่าสัมผัสหน้าเหรียญอย่าจับ หน้าเหรียญอย่าจับหลังเหรียญอย่าวางบนมือนะครับเพราะว่า จะเกิดรอยได้รอยนิ้วมือเนี่ยเป็นอะไรที่ เอาออกยากนะฮะเป็นอะไรที่ถ้ามันติดแล้วมันจะเป็นรอยนิ้วมือไปเลยนะฮะ การพิสูจน์หลักฐานของตำรวจเขาถึงตรวจรอยนิ้วมือได้ง่ายเพราะว่า รอยนิ้วมือเป็นอะไรที่ลบยากนะครับเพราะมันเกิดจากค่าความร้อนจากนิ้วมือนะครับ เรามาชมกันเลยดีกว่านะครับหนึ่งใน หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสาม เหรียญนะฮะ เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ สร้างน้อยนะครับในเหรียญ ซีรีส์ของบารมีเนี่ยก็จะมี สร้างบารมีมหาบารมีเมตตาบารมีและก็เสริมบารมีนะครับนะ ที่เป็นวัตถุมงคลหลวงปู่ศิลายุคแรกเริ่มนะครับ เห็นไหมครับนี่คือรายละเอียดส่วนหนึ่งที่ค่อนข้างที่สำคัญนะครับ จะเห็นสันเหรียญเนี่ยสันเหรียญเนี่ย ธรรมชาติพระแท้เนี่ยต้องคมตั้งเลยนะเห็นไหมครับแล้วก็พื้นพื้นผิวเหรียญเนี่ยต้องเห็นว่า มีทิศทางที่เป็น hairline คือเส้นตรงบนสู่ล่างเพราะเหรียญเนี่ยหนาหนาเขาจะปลดชิ้นงานง่ายๆแล้วก็คมกริบเลยนะครับจะมีเส้น เป็นเส้นรอยกลึงอะฮะเป็นที่อยู่บ่าเหรียญเนี่ยนะครับนะเป็นเส้นวงเดือนนี่แหละ รอบเหรียญเลยจะวิ่งคู่ขนานไปเลยเนี่ยนะฮะเห็นไหมครับบ่าเหรียญนะ นี่นะครับนี่คือตัวอย่างพระแท้นะครับนี่คือเนื้อหาเลยนะครับเนี่ย นี่ฮะเป็นเส้นวงเดือน นะครับแล้วบ่าเหรียญด้านใน นะครับ บ่าเหรียญด้านในนะฮะ จะเห็นได้ว่าเป็นรอยปดนะครับ ตั้งขึ้นเป็นเส้นๆนะฮะเป็นซี่ๆเรียงตัวกันนะฮะ เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ คมเลยนะคมคือเป็นฉากๆเลยนะฮะคือตั้ง ขนาบกับพื้นเหรียญนะอันนี้คือรายละเอียดของปีกเหรียญนะครับ นะ เรามาดูพื้นผิวเหรียญนะพื้นผิวเหรียญนะครับนะ เห็นไหมครับจะมีความเรียบตึงแล้วก็ไม่ปรากฏว่าจะมีเส้นรัศมี หรือว่า ที่เรียกกันว่าเส้น พื้นกระแสเหรียญปั๊มนะไม่มีฮะเป็นเป็นเป็นรูปแบบของเส้นแนวตรง บนสู่ล่างนะครับเพราะว่าเหรียญมี มีค่อนข้างที่จะหนานะครับเนี่ยฮะเส้นบนลงล่างเป็นเส้นลักษณะสายฝนนะครับเพราะว่าแม่พิมพ์ที่ใช้ ทำพระหลักพันต้นๆเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้อง ไม่จำเป็นที่จะต้อง ดูแลรักษาขณะที่ต้อง ปั๊มงานเยอะนะฮะปั๊มแค่พันต้นๆเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องรายละเอียดครับติดเต็มทุกทุกทุกที่ฮะ ทุกๆจุดที่เป็นจุดสำคัญนะฮะนะครับเส้นผมเห็นไหมครับพื้นผิวเหรียญนะฮะนี่นะฮะแล้วก็ใบหน้าของปู่นะครับสังเกตได้ว่าจะปรากฏเส้นแม่พิมพ์ครับ เห็นไหมครับแล้วจะมีเส้นแผ่วๆที่ติ่งหูนะครับนะในมิตินี้นะฮะ นะฮะ เห็นไหมครับนี่คือรอย รอยที่เกิดจากพื้นพื้นผิวแม่พิมพ์นะครับเห็นไหมที่แก้มนะครับนะ นะครับแล้วก็ใต้คางเนี่ยจะปรากฏเส้นหนึ่งที่ขวางขวางอยู่เป็นเส้นขนแมวนะฮะวิ่งมานะฮะพื้นผิวเหรียญนะครับเห็นไหมครับ ผิวแม่พิมพ์เนี่ย ที่ไหปลาร้าที่ตัวองค์หลวงปู่เองเนี่ยจะเห็นเส้นแม่พิมพ์เป็นเส้นเลยเป็นวงมาเลยนะครับจะไม่ใช่ลายเดียวกับพื้นผิวเหรียญนะครับนะ เนี่ยฮะมนต์เสน่ห์ของพระสวยๆจำนวนน้อยๆเนี่ยรายละเอียดค่อนข้างที่จะชัดเจนมากๆนะครับ เนื้อฝาบาทด้วยนะครับตัวหนังสือครับตัวหนังสือ ตัวหนังสือเนี่ยเป็นเส้นซ้อนตัวหนังสืองดงามทีเดียวธรรมชาติพระแท้เนี่ยเส้นซ้อนต้องคมชัดนะครับเส้นซ้อนจะมีลักษณะเป็นสามมิตินะครับถ้ามองในมุมนี้นะครับนะก็เขียนไว้ว่าหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับนะสังคติครับสังคติจะเห็นรอยเส้นพิมพ์ชัดเจนที่ปีกสังคตินะครับ แล้วก็มหาบารมีน้ำมนต์เขียนฮะตามรายละเอียดของเทคนิคการดูตัวหนังสือเส้นผมครับเส้นผมมีลักษณะเป็นผดๆนะครับเป็นผดๆตั้งเป็นก้อนๆ คมชัดมากๆนะครับนะแล้วก็เส้นหน้าผากเส้นแม่พิมพ์เนี่ยท่านจะเห็นได้ว่า เห็นไหมฮะรายละเอียดเนี่ยค่อนข้างที่ชัดเจนนะดวงตาจะมีแววนะฮะในดวงตาเนี่ยค่อนข้างที่มีแววแววตานะฮะแววตาแววตาสำคัญมากนะฮะเป็นเม็ดเลยนะครับเป็นเม็ดๆแล้วก็รายละเอียดการแกะแม่พิมพ์เนี่ยถูกนำเสนอและถ่ายทอดลงมาสู่วัสดุเนี่ย ค่อนข้างที่จะชัดเจนมากๆนะครับ งดงามมากทีเดียวนะฮะดั้งจมูกสันจมูกใบหน้าจะเห็นเส้นพิมพ์ชัดเจนดีนะฮะเหรียญนี้คือเหรียญที่สวยสมบูรณ์เหรียญหนึ่งนะครับ นะครับ ก็ได้รับการแบ่งปันมานะครับ เนี่ยฮะ อันนี้คือด้านหน้าของเหรียญนะครับด้านหน้าคือหลวงปู่มี อ่า สัดส่วนที่ยิ้มนะครับยิ้ม ยิ้มแก้มปริเลยนะครับ นะฮะแล้วก็รอยขอบตัดนะขอบตัดจะเป็นอย่างนี้นะฮะถ้ามองฝั่งนี้นะฮะเพราะเหรียญมีขนาดใหญ่นะฮะตัดฉับเดียวขาดเหรียญจะงอนะครับนะ ต้องตัดยังไม่ขาดในฉับเดียวนะครับเนื้อฝาบาทนะจะเห็น จะเห็นลายสีทองๆเป็นลายๆในขณะที่พื้นเหรียญจำลงไปเนี่ย นะฮะธรรมชาติของเนื้อฝาบาทเนี่ยจะต้องเป็นแบบนี้ฝาบาทคืออะไรอ่ะทองเหลืองกับทองแดงผสมกันครับนะฮะ นี่นะฮะด้านหลังครับ นี่คือพื้นหูเหรียญนะครับ หูเหรียญก็จะเห็นเป็นเหมือนรอยเหวี่ยงตึงนะฮะแต่ไม่ใช่นะเป็นรอยพิมพ์นะครับนะ นะครับแล้วก็พื้นผิวเหรียญอย่างที่บอกไว้เนี่ยข้างต้นเห็นไหมเป็นเส้นตรงบนสู่ล่างเห็นไหมครับเรียงตัวกันเป็นตับๆเขาเรียกว่า hairline ก็คือว่าลายของเส้นผมนะครับนะเห็นไหมครับ ตัวหนังสือก็คมชัดนะครับ บริเวณนี้จะมีเนื้อเกินนิดหน่อย นูนขึ้นมา คาดว่าเกิดจากแม่พิมพ์อย่างชัดเจนนะฮะ เห็นไหมครับพื้นผิวเหรียญเนี่ย สะท้อนไฟอ่ะจะต้องเรียงตัวเป็นตับอย่างนี้เลยเพราะว่า เป็นเป็นพื้นเหรียญนะจะไม่สาดเป็นรัศมีนะ ต้องเข้าใจด้วยนะครับ ตัวยันครับตัวยันคมชัดเป็นแท่งเลยเห็นไหมครับพื้นผิว พื้นผิวเหรียญตัวยันเนี่ยจะต้องชัดเจนนะครับพระที่ว่าสร้างน้อยๆแม่พิมพ์เขาคมมากนะฮะออกมาพศสองห้าหกสี่ครับผมเจ็ดห้าหนึ่งคือ number นี้เป็นฟอนต์เลเซอร์นะครับ นะครับนะ จะมีเม็ดผดหนึ่งเม็ดอยู่ระหว่างตัวยันยันนี้คือยันหัวใจพุทธเจ้านะฮะ เนี่ยยันเนี้ยนะฮะหรือยันหรือหรือหรือเรียกอย่างหนึ่งก็คือยันพระอุปคุตนั่นเองนะครับ เนี่ย เป็นยันตัวเดียวโดดๆตัวเดียวเอาอยู่แน่นอนฮะยันยันหัวใจพุทธเจ้านะครับนี่คือหน้าหลังของเหรียญ มหาบารมีนะฮะเหรียญมหาบารมี ที่มีจำนวนจัดสร้างเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสาม องค์บนพื้นพิภพนี้นะฮะ นี่คือพระแท้และงดงามสวยสมบูรณ์ยิ่งฮะวัตถุมงคลหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทครับผม ขอบคุณนะฮะที่เข้ามาแลกเปลี่ยนความเห็น